เห็ดถอบ แล้วก็เห็ดนางฟ้านะครับ อันนี้นะครับทุกคน เป็นเห็ดนางฟ้า อร่อยทุกคน กินข้าวเที่ยงนะฮะ อร่อยมากครับทุกคน ในป่าในเขานะฮะ โอเค สวัสดีครับ ผม SaTho Karen นะครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมมาเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะครับทุกคน มาต่อจาก EP 2 ที่แล้วนะครับทุกคน EP 1 ที่แล้วก็มาคนเดียว EP 2 ก็มาคนเดียวนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ EP 1 ที่แล้วผมมาเก็บเห็ดอะไรต่างๆ เห็ดที่ผมยังไม่รู้อะไรต่างๆ เนาะทุกคน แต่ตอนนี้วันนี้ผมมาเก็บเห็ดที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนด้วยนะครับทุกคน เห็ดนี่มันมีเยอะเลยนะครับทุกคน ผมเลยเก็บมาด้วยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะครับทุกคน นี่ ผมจำไม่ค่อยได้นะครับทุกคน ผมไปอยู่ดอยเต่านี่ ก็ผมเคยได้ยินนะ เห็ดไข่หรือว่าเห็ดลงอะไร เห็ดอะไรไม่รู้นะครับทุกคน ผมจำไม่ได้นะ ตอนนี้ก็ผมมาเก็บด้วยนะครับทุกคน แล้วก็เก็บเห็ดถอบด้วยนะครับทุกคน เห็ดถอบก็ได้นิดหน่อยนะครับทุกคน วันนี้ก็ได้ไม่เยอะนะ แล้วก็ส่วนมากผมจะเน้นเห็ดตัวนี้ด้วยนะครับทุกคน ไปกินดู ไปลองไปกินดูนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะครับทุกคน ตอนนี้ก็หิวน้ำด้วยนะครับทุกคน เลยนั่งพักแล้วก็เปิดคลิปเลยนะครับทุกคน ตอนที่ผมมาเก็บเมื่อกี้ก็ผมยังไม่ได้เปิดคลิป ก็เปิดตอนนี้เลยนะครับทุกคน โอเค ดื่มน้ำก่อนนะครับทุกคน Tiki cha wa ki cha o, oti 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 bo le tu ti o o ko ti I lo kwa lo pho li ye khu o kha o phi o ma o tho tho ma เดี๋ยวที่ชะ โอ้โห สดชื่นครับทุกคน สดชื่นเลยทีเดียวนะฮะทุกคน ตั้งแต่ได้ดื่มน้ำก็สดชื่นเลยนะฮะทุกคน ผมจะไปที่เดิมนะฮะทุกคน ที่เดิม ผมก็เลยขึ้นมาจากนู้น แล้วก็เดี๋ยวจะอ้อมไป แล้วก็ขึ้นภูเขาลูกนี้ต่อ ขึ้นไปแล้วก็จะกลับไปที่เดิมนะฮะทุกคน ที่เดิม เมื่อวานนี้ก็ผมไปอยู่นู่นนะฮะทุกคน ก็ลงไป โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเจอกันอีกทีหนึ่งของ SaTho Karen นะฮะทุกคน โอเคนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็ได้ โอเค ผมยกขึ้นมาก็ประมาณ 2 กิโลได้นะฮะทุกคน 2 กิโล ตอนนี้นะฮะทุกคน ได้ 2 กิโล เดี๋ยวผมจะไปหาต่อ หาไปเรื่อยๆ นะฮะทุกคน จนกว่าผมจะพอใจในสิ่งที่ผมมาหาในวันนี้นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวไปเดินไปกัน โอเค วันนี้ก็ ผมห่อข้าวมาด้วยนะครับทุกคน ผมคิดว่าผมไม่ได้รีบ แล้วก็ผมจะไปเรื่อยๆ นะครับ จนกว่าผมจะพอใจในสิ่งที่ผมไปหาในวันนี้ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันไป โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กลางดอยกลางเขาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เห็นวิวค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคนครับ มีแม่น้ำสาละวินแล้วก็แม่น้ำเมยนะครับทุกคน อยู่ข้างล่างของเรานั่นเองนะฮะทุกคน ที่สีแดงๆ นะฮะทุกคน นี่นะฮะ นี่ครับ แม่น้ำเมย แม่น้ำสาละวิน นี่นะฮะ ทะเลหมอกสวยงามมากนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็ผมมาหาเห็ดเถาะกลางป่าคนเดียวโดดเดี่ยวอีกแล้วนะครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็หาไปเรื่อยๆ นะฮะทุกคน ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะฮะทุกคน นี่วิวค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับ นี่นะฮะทุกคน ผมจะให้เห็นวิวค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยทีเดียว แล้วก็ผมจะไปเรื่อยๆ จนกว่าผมจะพอใจในสิ่งที่ผมตามหาในวันนี้อีกแล้วนะครับทุกคนครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่นะครับ มีถนนสีแดงๆ นี่นะครับทุกคน ที่จะไปแม่สำแลบ ไปอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปที่ไหนก็ได้ แล้วแต่ที่เราอยากจะไปนะครับทุกคน ไปได้หมดเลย ไปท่าสองยาง จังหวัดตาก ไป โอ้โห ไป แล้วแต่ที่เราอยากจะไปนะฮะทุกคน ที่ผมบอกไว้ให้แล้วนะฮะทุกคนนะฮะ ตอนนี้ก็หาเห็ดเถาะไปเรื่อยๆ นะทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะได้น้อยมากนะครับทุกคน วันนี้เนาะ เมื่อวานก็ได้อยู่ประมาณ 3 ลิตรนะฮะทุกคน แต่วันนี้ก็ โอ้โห เจออีกแล้วนะฮะทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ นี่นะฮะทุกคน อันนี้เห็ดถอบธรรมชาติเลยนะฮะทุกคน เห็ดถอบจริงๆ นะฮะทุกคน เห็ดถอบธรรมชาติ แล้วก็มีข้างหน้านี่นะฮะทุกคน โอเค มีเยอะอยู่นะทุกคนนะ วันนี้ นี่ ปึ๊บ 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 นี่ นี่นะฮะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะฮะ เห็ดถอบนะฮะทุกคน เห็ดถอบกลางป่ากลางเขากลางดอยนะฮะทุกคน โอเค มา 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 มีอีก มีอีก มีอยู่ มีอยู่นะฮะทุกคน โอ้โห นี่นะฮะทุกคน นี่นะฮะ มันจะอยู่ประมาณนี้นะฮะทุกคน นี่ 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 แคะออกมา นี่นะฮะ นี่ นี่ก็มีนะฮะทุกคน นี่ โอ้โห มีเรื่อยๆ นะฮะทุกคน มันก็อยู่ที่ตัวเรา นี่นะฮะ มี นี่ก็มีนะทุกคนนะ นี่ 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 มีหลายเม็ดเลย มีหลายตัว โอเค โอเค ได้แล้วทุกคน โอ้โห นี่นะฮะ ค่อนข้างที่จะได้เยอะอยู่นะ แต่ละครั้งนะฮะทุกคน เดี๋ยวไปกันต่อนะฮะทุกคน ไปกันต่อเลย นี่นะฮะทุกคน เห็ดตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดอะไรนะฮะทุกคน ใครที่รู้จักก็คอมเมนต์มานะฮะทุกคน เห็ดนี้ก็กินได้นะทุกคน แต่ว่ามันจะค่อนข้างที่มันจะบานแล้วนะฮะทุกคน บานออกมาแล้วก็ผมก็ไม่เอานะฮะทุกคน เอาที่เป็นกำลังจะออกแบบสวยงามนะฮะทุกคน เพราะว่าอันนี้ก็เวลาถือไปถือมามันก็จะเละตุ้มเป๊ะหมดเลยนะฮะทุกคน ค่อนข้างที่ผมจะไม่เอานะฮะทุกคน โอเค ไปกันต่อ โอเคนะฮะทุกคน เจอเห็ดสีส้มอีกแล้วนะฮะทุกคน อันนี้นะฮะทุกคน ใครที่รู้จักก็คอมเมนต์มานะฮะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรนะฮะทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร หรือว่าผมไม่เคยได้ยินหรือเปล่านะฮะทุกคน เคยได้ยินแต่ว่าอาจจะจำไม่ได้ก็ได้นะฮะทุกคน นี่ ว้าว ทุกคน นี่นะฮะ โอ้โห นี่ สองอันนะฮะทุกคน สองอัน สองอัน สวยงามมากนะฮะทุกคน ใครที่รู้จักก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคนครับ ผมยังไม่รู้จักชื่อหรือว่าผมจำไม่ได้นะครับทุกคนครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ ไปหาไปเรื่อยๆ นะฮะทุกคน หาไปเรื่อยๆ จนกว่าผมจะพอใจในสิ่งที่ผมหาวันนี้นะฮะ ไป โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วทีเดียวนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมเริ่มหิวข้าวแล้วนะครับทุกคน เริ่มหิวข้าวกันแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมคิดว่าจะนั่งชมวิว กินข้าวชมวิวแถวนี้แหละนะครับทุกคน วิวค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยนะครับทุกคน นี่ก็เป็นน้ำนะฮะทุกคน นี่ก็เห็ดที่ผมหามาได้เมื่อกี้นะฮะทุกคน นี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะฮะทุกคน ก็วันนี้ก็ผมห่อข้าวมาด้วยนะครับทุกคนครับ ห่อข้าวมาด้วยนะ โอเค วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะทุกคน โอเค เดี๋ยวยังไงผมจะตักข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะฮะทุกคนนะ ทุกคน โอ้โห วันนี้ก็ห่อกับข้าวก็มี นี่นะฮะทุกคน กับข้าวผมก็ห่ออันนี้มานะฮะทุกคน เห็ดถอบ แล้วก็เห็ดนางฟ้านะครับ อันนี้นะฮะทุกคน เป็นเห็ดนางฟ้าที่ผม เลี้ยงคนเดียวนะครับทุกคน ปลูกคนเดียว เพาะคนเดียวนะครับทุกคน นี่เป็นเห็ดนางฟ้าที่ผมเลี้ยงไว้อยู่ตอนนี้นะครับทุกคน อันนี้ก็เห็ดถอบที่ผมมาหาเมื่อวานได้นะครับทุกคน โอเค วันนี้ก็จะกินข้าวตรงนี้เลยนะครับทุกคน วันนี้ห่อข้าวมาด้วย เดี๋ยวจะตักข้าวให้กับเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะฮะทุกคน เราเข้าป่า เราต้องให้เกียรติป่านะฮะทุกคน เข้าป่าต้องให้เกียรติป่านะฮะ นี่ เห็ดถอบด้วยนะครับทุกคน เห็ดถอบ แล้วก็เห็ดนางฟ้านะฮะทุกคน ไปตักให้กับเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะฮะทุกคน โอเค โอเคนะฮะทุกคน วิวก็ค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับทุกคน เห็นเป็นธรรมชาติที่สวยงดงามนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้วนะครับ มา มากินข้าวกันครับทุกคน ท่านผู้ชม ทุกคนนะครับ นี่ อื้อหือ โอ้โห อร่อย อื้อหือ กินข้าวในป่าคนเดียวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห อร่อยนะฮะทุกคน นี่ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าของผมนี่ก็ค่อนข้างที่จะหวานนะฮะทุกคน ค่อนข้างที่จะหวานมาก น้ำนะครับทุกคน นุ่ม เวลาเคี้ยวเข้าปากก็มันนุ่มนะฮะทุกคน หวาน รู้สึกอร่อยนะฮะทุกคน เห็ดถอบนะครับทุกคน เห็ดถอบ ค่อนข้างที่จะกรอบข้างในนะฮะทุกคน กรอบแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ รู้สึกหอมๆ นะครับทุกคน กลิ่นค่อนข้างที่จะหอมมากนะครับทุกคน รู้สึกธรรมชาติมากนะครับทุกคน ตอนนี้มากินข้าวในป่าในเขาคนเดียวนะครับทุกคน อร่อยนะครับทุกคน กินข้าวในป่าคนเดียวก็อร่อย อื้อหือ อื้อหือ อร่อย เข้ามากินกันได้นะครับทุกคน ใครที่อยากมากินก็มาได้นะครับ อร่อย อร่อย อร่อยทุกคน กินข้าวเที่ยงนะฮะ อร่อยมากครับทุกคน ในป่าในเขานะฮะ นะฮะ เห็ดถอบ เห็ดถอบที่ผมหาได้นะฮะทุกคน ได้อยู่ประมาณ 2 ลิตรได้นะฮะ อร่อยมากครับทุกคน โอ้โห น่าจะ 10 คำแล้วนะครับทุกคน รู้เรื่องเลยนะครับ อร่อย ความอร่อยที่ผมกินอยู่ตอนนี้ก็เข้าถึงในกระเพาะของผมนะฮะทุกคน เข้าไปในเครื่องในผมเลย โอ้โห อร่อยมากนะฮะทุกคน รู้สึก โอ้โห อิ่มเลยนะฮะทุกคน รู้สึกค่อนข้างที่จะอิ่มเลยนะฮะทุกคน แล้วก็ ความอยู่รอดของผมนี่คือสบายๆ นะฮะวันนี้ อร่อย นี่นะครับ อร่อยแต๊ๆ เห็ดถอบ เห็ดถอบ อร่อย อร่อยครับทุกคน คำสุดท้าย คำสุดท้ายนะครับทุกคน อื้อหือ กับข้าวหมดเลยครับทุกคน ข้าวก็หมดเลยนะครับ อร่อยมากครับทุกคน อื้อหือ กินข้าวกลางป่ากลางดอยก็อร่อยเหมือนกันนะทุกคน หิว หิวจัด ใส่ข้าว โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วนะครับทุกคนครับ ไปหาของป่ากันอีกต่อนะครับทุกคน เราจะพยายามให้หามันได้เยอะที่สุดในวันนี้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ผมก็กินเจด้วยนะครับทุกคน ผมจะพยายามหาให้ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวไปกันเลยครับทุกคน ไป ไป โอ้ ไป โอเคนะครับทุกคน หลังจากที่กินข้าวเสร็จ ที่ผมเดินไปได้สักพักหนึ่ง สักครู่เมื่อกี้นะครับทุกคน ผมก็ค่อนข้างที่จะตกนะครับทุกคน ข้างล่างนะครับทุกคน แล้วก็หมอกขึ้นเต็มเลยนะครับตอนนี้นะครับทุกคน ค่อนข้างที่จะเย็นจะหนาว บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมอยู่กลางภูเขาแล้ว ผมก็ลงมาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ลงมาได้สักครึ่งทางได้นะครับทุกคน ผมก็คิดว่าจะกลับเลยนะครับทุกคน เพราะว่าเวลาก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วนะครับทุกคน สำหรับผมนะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็ได้เยอะอยู่ทีเดียวนะครับทุกคน พอกินพออยู่ได้นะครับทุกคน ในครอบครัว ผมไม่ได้ขายนะครับทุกคน หากินเองนะฮะทุกคน ไม่ได้หาแล้วก็ไปขายไม่ได้นะฮะทุกคน ผมไม่ขายนะฮะ หากินเอง เพราะว่าผมชอบกินมากนะฮะทุกคน เห็ดถอบนะฮะทุกคน ผมไม่ได้กินมาหลายปีเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน นานๆทีหนึ่งที่ผมจะกิน เวลาเราเข้าไปอยู่ในเมืองก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับทุกคน เราอยากกิน แต่ว่าเสียดายนะครับทุกคน ที่เวลาเราซื้อมันก็ค่อนข้างที่จะแพง ก็ได้ก็ไม่เยอะนะครับทุกคน แต่นี่ก็เราหา กินเองนะฮะทุกคน ค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับผมนะฮะทุกคน แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยว ถ้าผมกลับไปนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะกลับไปรีวิวเห็ดนางฟ้าของผมด้วยนะครับทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะออกสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปที่ไหนต่อไม่รู้นะครับทุกคน เดี๋ยวพาไปดูเห็ดนางฟ้ากันเลยดีกว่านะครับทุกคน ไป โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่ กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับทุกคน มาดูเห็ดนางฟ้านะครับทุกคน มาดูกัน โอเค โอเค เปิดประตูแบบทันสมัยมากนะครับทุกคน โอ้โห ทุกคน สวยงามมากนะครับทุกคน ดูนะฮะ โอ้โห เห็ดนางฟ้านะฮะทุกคน ดู อันนี้ผมเลี้ยงคนเดียวนะฮะทุกคน ทำคนเดียว สวยงามมาก เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับทุกคน เห็ดนางฟ้าที่ผมทำคนเดียว เลี้ยงคนเดียวนะฮะทุกคน นี่ เห็ดนางฟ้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทุกคน ออกดอกสวยงามมากนะฮะทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็มีนะครับทุกคน นี่ นี่ครับ ดอกสวยงามมากครับทุกคน โอ้โห นี่ครับ SaTho Karen แล้วก็ อันนี้ก็วันนี้ก็น่าจะได้เก็บแล้วนะฮะทุกคน เดี๋ยวเก็บเป็นบางส่วนแล้วก็จะไปขายนะฮะทุกคน เอาไปขายที่บ้านพะละอึ โอเค ให้ดูลูกหมูด้วยนะฮะทุกคน ลูกหมู ลูกหมูผมก็มีสองตัว นี่สองตัว เจ้าหมูแดง โอเค แล้วก็ผมปลูกกล้วยสองต้นนะฮะทุกคน กล้วยเตี้ยนะฮะทุกคน กล้วยนี่มันไม่ถึงเอวนะฮะทุกคน มีลูกมีผลแล้วนะฮะทุกคน แล้วก็นี่ก็เป็นหน่อไม้หวาน ผมปลูกไว้สองต้น ต้นนี้ก็ออกสวยงามมาก แล้วก็ต้นนี้ไม่ออกนะฮะทุกคน แต่ว่าก็ยังไม่ตายนะฮะทุกคน เดี๋ยวน่าจะออกอยู่นะฮะทุกคน ผมปลูกไว้สองต้น อันนี้ก็เป็นบุตรนะฮะทุกคน ต้นบุตรนะฮะทุกคน นี่ก็เป็นต้นบุตรที่อยู่ปลูกไว้หลังบ้านนะฮะทุกคน นี่ก็เป็นต้นบุตรหมดเลย นี่ครับ เยอะมากนะครับทุกคน ต้นบุตร เดี๋ยวให้ชม ให้ชมเลย กบนะทุกคน กบของผมก็เริ่มจะไข่แล้วนะครับทุกคน เริ่มจะไข่ นี่ นี่นะทุกคน นี่ผสมพันธุ์กันอยู่นะครับทุกคน นี่ฮะ มีหกคู่นะฮะทุกคน หกคู่ อันนี้ผสมพันธุ์กันอยู่ แล้วก็ไข่ก็เริ่มไข่แล้วนะฮะทุกคน โอเค ใครที่ชอบคลิปวิดีโอของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับทุกคน ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ สวัสดีครับ